ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเจ้าไปหลายอยู่ คนไปหลายอยู่
เมื่อวานจะปี
บ่แล้ว
มันสิได้เสียง
งามคักเนาะ
เสื้อก็มี
พี่น้องมีบุญวาสนาหลายในมื้อนี้ พี่น้องสิเคยได้ยินตั้งแต่ทางวิทยุ มื้อนี้ตัวจริงเพิ่นมาว่าจัดเตรียมเด้อบาดนี้เด้อ ใส่ละฝ่ายไปว่าใส่
นี่ครับบรรยากาศบุญสังฆทานครับอยู่วัดบ้านวังม่วงครับ อำเภอเขมราฐครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ มันนี้คนหลายครับมันนี้คนหลายครับ
สำหรับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นลุกบ่ได้ ลูกหลาน ถ้ากองด้วยการที่ยังว่างอยู่เดียวนี้ เป็นกันสำหรับ โรงทานน้ำส้มน้ำหวานกาเอามาทั้งกองด้วยกันว่า
คนหลายครับพี่น้องครับคนหลายครับ สังฆทานวัดบ้านวังม่วงครับ ครับบรรยากาศสังฆทานวัดบ้านวังม่วงครับจังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอเขมราฐครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ มากันหลายครับ นี่ครับจะเป็นบรรยากาศครับวิถีชีวิตชาวบ้านเราครับเป็น ขอบคุณครับ
ไปหัวเขาบ่อยากเอาไปนำเขาจะบ่อยาก
เป็นบรรยากาศนะครับการเข้าวัดฟังธรรมครับของญาติพี่น้องครับ
ท่านวัดประมวลของเฮาแต่ขอต้อนรับพี่น้องนะครับที่ทยอยเข้ามานะครับ ขณะนี้นะครับก็ถือว่ามือฝ่าหัวดิน
วิถีชีวิตครับ
พี่น้องจากหมู่บ้านต่างๆนะครับเดินทางมา สู่วัดประมวลของเฮาแต่ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่หลังจากพี่น้อง